ค่ะช่วงนี้ไปต่อกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ งานเปิดอัญมณีโลกของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้จังหวัดจันทบุรี เป็นนครแห่งอัญมณีอย่างแท้จริง คุณสุนันทาบำรุงสวนรายงานจากศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ครั้งนี้นะคะถือว่ามีการจัดในรูปแบบของสวนสนุกอัญมณีย้อนยุคนะคะเพื่อเป็นการสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองจันทบุรีได้เป็นอย่างดีค่ะ งานดังกล่าวนะคะจัดขึ้นที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีโดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงานเพื่อส่งเสริมผลักดันสินค้าและผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับในจังหวัดจันทบุรีให้ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติขยายช่องทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรีโดยการเชื่อมโยงทุกองค์กรตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายอัญมณีให้สมกับที่จังหวัดจันทบุรีเป็นนครแห่งอัญมณีตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สำหรับงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ภายใต้รูปแบบการจัดงานสวนสนุกอัญมณีย้อนยุคเพื่อสร้างสีสันความสนุกสนานให้เกิดขึ้นภายในงานควบคู่กับการจัดกิจกรรมการแสดงการเดินแบบอัญมณีและเครื่องประดับโดยนางแบบมืออาชีพระดับประเทศการเปิดเหมืองพลอยเสี่ยงโชคอัญมณีล้ำค่าการออกร้านจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับอัญมณีภายใต้แบรนด์คุณภาพพลอยจันทร์กว่าร้อยบูธกิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวฟรีเจมทัวร์การออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านอาทิเช่นในส่วนของอาสินค้าโอท็อปรวมไปถึงอาหารทะเล งานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมและเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีให้กลายเป็นแหล่งอัญมณีและนครแห่งอัญมณีของจังหวัดจันทบุรีค่ะ